เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง _kumaamong Channel กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ย เป็นวันที่ดิฉันเนี่ยไม่คาดฝันนะคะ ว่ามันจะเป็นวันที่มันมีอยู่จริงนะคะ ก็คือวันที่ Channel ของดิฉันเนี่ยครบ 100 ซับแล้วนะคะ ก็คือดีใจมากอะเนี่ย คือโอ้ดีใจมากที่แบบ เฮ้ย มีคนเขาชอบเรา มีคนเขาอยากดูเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเขามาติดตามเราอย่างเงี้ย100 ซับแล้วอะพวกแกคือแบบว่าดีใจมากอะที่แบบมันถึง100 ซับแล้วเว้ย คือแบบเราไม่คิดว่ามันจะถึงไง คือแบบเราทำ YouTube แบบเล่นๆอะทำแบบไปเรื่อยอะทำของดิฉันก็คือทำแบบว่าไม่ได้แบบสนุกเหมือนอย่างใครใครใครเขานะคะ ก็คือแบบว่าก็ทำไปตามที่อยากทำนะ มันก็มีคนดูเว้ย ดิฉันก็แบบก็ดีใจนะที่แบบมีคนมาดูก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามดิฉัน แล้วก็มาดูมากดไลค์มาคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็อยากจะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าฉันได้คิดไว้แล้วนะว่าจะทำอะไรก็คือทำ Q&A เนาะก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนถามมาในคลิปนี้นะ เราก็จะทำคลิปถัดไปเป็น Q&A เนาะถามมาเราก็จะตอบนะคะว่าอะไรต่างๆนี้เนาะก็ถามกันมาเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาตอบแต่ถ้าไม่มีใครถามเนี่ยดิฉันก็จะคิดคำถามขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ตอบเอง <laughs> ดูเศร้าไหมแต่มันก็อาจจะมีคนถามนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะตั้งคำถามแล้วก็มาตอบเองนะคะ เผื่อคนอื่นอยากจะรู้ในคำถามที่ฉันตั้งอะไรอย่างเช่นแบบพี่ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็จะตั้งคำถามมาแล้วก็ตอบให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง _kumaamong Channel กันด้วยนะจ๊ะวันนี้นี่ก็บ๊ายบายจ้า